ครับ สวัสดีครับ ผมแมวจิโน่นะครับ วันนี้เราจะมาแกะ ของเล่น Happy Meal 1-4 มาดูกัน มา เอา Stuart หลบไปก่อน เอา Stuart มาเปิดฉาก ดึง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 อันนี้เป็น Happy Meal ของภาคที่แล้วนะครับ ปนกับของเล่นเล็กน้อย ที่ซื้อมา ตอนนี้เราจะมีอยู่ นี่ แบบที่1-4อ่ะ แกะกันออกมาเรื่อยๆ อ่ะ แบบที่1คือใคร
บ๊อบ
Bob ทำอะไรได้
Chatting Bob บ๊อบพูดมาก
บ๊อบพูดได้ ไหนดูสิ ม็อบอะไรนะ Bob ช่างจ้อ
อ่าบ๊อบจอเจ
มาแล้ว ไหนทำอะไรได้ บ๊อบ อูเบิบ อูเบิบไหนทำอะไร กดที่พุงเหรอ อ้าว พุงบ๊อบ เมื่อวานยังมีเสียงเลยเนี่ย
พุงบ๊อบไม่ได้เปิด
อ๋อ ต้องเปิดข้างหลังก่อน อันนี้ไปอ่านในเน็ตมาหลายคนก็ กดดูสิ อ้าว หมุนดู บ๊อบ หมุนรอบตัวบ๊อบให้ดู แขน โอ้ บ๊อบ แขนขยับได้ด้วยนะครับ แขนบ๊อบขยับได้ จะเป็นแบบว่าเชียร์ลีดเดอร์แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะยกขึ้นก็ได้ หรือว่าจะเป็นไฮฮิตเลอร์ ก็ยังได้ หมุนดู นี่ก็มีข้างหลัง โอ้ ทำไมบ๊อบไม่ค่อย ยืนไม่ค่อยมั่นคง บ๊อบเสร็จไปแล้ว1คนไปอยู่ในคอลเลกชันได้ บ๊อบเนียนกับเพื่อนๆต่อไป คนนี้คือ Stuart หรือเปล่า Stuart เล่นกีตาร์ ตัด ตาดามดำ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  ตาดามโอ้ Stuart ต้องเปิดไหม Stuart ต้องเปิดไหม เดี๋ยวหมุนดูก่อนนะ ถ้าเขาไม่ธรรมดาเนี่ย แขนเขาอาจจะดูน่ากลัวไปหน่อย อ๋อ เปิดข้างหลัง เปิดหรือยัง นี่ปิดหรือเปิดวะ อ่ะ เล่นกีตาร์สิ อ๋อ มือเขาจะมาพอดีกับกีตาร์พอดี ล็อกไว้ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ขยับกีตาร์แล้วจะมีเสียง <laughs> เราโชคดีมาก ได้ตัวที่มีเสียง เดี๋ยวระวังเขาเสียนะ อ้าว ใครล้ม โอเค Stuart ผ่านไปอีกหนึ่งคน อยู่ในคอลเลกชัน ตอนนี้มาแล้ว2ตัว รู้สึกว่าจะ หรือว่าเก่าเราไม่รู้นะ รู้สึกว่าคุณภาพดีกว่าครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า ต่อไป อย่างน้อยน่ารักกว่านะครับ มี character กว่า อย่าไปว่าเขา ที่ผ่านมาเขาก็น่ารัก เหมือนกัน อ่ะ มา ต่อไป คนนี้คือใคร อ๋อ คนนี้เป็น Groovy Stuart เป็น Stuart ในช่วงบุปผาชนเรียกร้องสันติภาพ อ่ะ แกะ โอ้ Stuart มาในชุดย้อนยุค ประมาณ 70 69 70 ประมาณนี้ Stuart ทำอะไรได้ หมุนได้เฉยๆ หรือเปล่า Stuart ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> โอเค Stuart dance ได้ ต้องไป dance ประกอบเพลง หมดแล้ว โอเค เก็บไว้ในคอลเลกชันต่อไป นะ คนสุดท้ายที่หามาได้ ต่อไปเขาคือ ตรามเขาคือมินเนี่ยนทหารนั่นเอง จริงๆแล้วต้องเป็นมินเนี่ยนยาม ไม่ใช่สิ มินเนี่ยนผู้ปกปักรักษา ว้าว เฮ้ย คนนี้ไฮโซมาก หน้าเขาเอาเรื่องเลย ดูหน้าครับ ดูหน้า ดูปาก เอาเรื่อง เอาเรื่อง ดูรอบๆ มีลานอยู่ตรงนี้เลยเนาะ ไม่มีเสียง ไม่มี ถือกล้วย อ่ะ ไหน ขยับสิ วางเข้าไป เดินเอาเรื่องมาก แรงหมดแล้ว โอเค อ่ะ ก็วาง ตอนนี้ อ่ะ เอาเบลอ ถอยกลับมา ครบ 4 ตัวแรก เหลืออีก 6 ตัวนะครับ จะปิดคอลเลกชันนี้ได้ รวมกับมินเนี่ยนที่มีอยู่ก็เริ่มเป็นกองทัพ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาละ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ มาดูกันได้ครับ ผมแมวจิโน่ลาไปก่อน สวัสดีครับ